ถ้าเบ็ดจะไม่เกาะปากเลยไอ้ที่เกี่ยวเนี่ยคือแค่เกาะเล็กๆกันนะ
ครับ มาถึงคลองแล้วก็เลี้ยวเข้าไปข้างในนะครับ เลียบคลองไปเลยนะครับบ่อลุงหมอ จะมีประตูน้ำ ไปตรงเลยนะครับ
ด้วยไม่ใช่เดิน
เป็นก็เป็นใหม่ด้วยนะ ตอนที่เอามาใหม่เนี่ยอากาศแดง ช่วงนี้อากาศดีปลาหน้าดินปลาอะไรอยู่ เขาไม่รู้เนี่ย โอ้มาถึงแล้วนะครับ เราไปดูนักตกปลากันเต็มเลยนะครับวันนี้รถก็เยอะโอ้ยดูเสียงว่าขาวดังครับ
โอ้คนเต็ม โอ้โหที่นั่นไงที่นั่นไกลแล้ว
โอ้โหดูครับ นักตกปลามาเต็มเลยครับวันนี้ โอ้ดูสิครับถึงแล้วครับบ่อลุงหมอ แต่พวกเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อันนี้คนคุมหมดแล้วโอ้ยมีรถอยู่ข้างในก็มีนะครับ โอ้โหดูนี่ โอ้ยวันนี้คลึกครื้นนะครับผม หลังจากสงบศึกสงครามมาเนี่ยคนเราก็มาพักผ่อนกัน มาผ่อนคลายความเครียดโอ้ยดู
ปิวมุมนี้สวยนั่งมุมนี้สวยอะ
สปิวสวย สวยแล้วน้ำขึ้นด้วยนะโอ้
ใช่ครับนั่งมุมนี้สวย
โอ้โห ดูครับมีนานามากันเต็มเลยโอ้ดูรถคันเต็มเลยนะครับ วันนี้บ่อลุงหมอของเราครับปลาธรรมชาติ 100% นะครับ ได้ไม่ได้ที่เหลือความสามารถนะครับ วิธีการแต่ละคนนะครับ โอเคครับเราก็จะเลี้ยวเข้าไป
แห้งแล้วสีอย่างนี้
แห้งเลยมันมีรถอยู่โอ้ เข้าไปได้นะครับ
เอาไปเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับ ฝนทิ้งช่วงพอดีเลยครับผม เนี่ยวันนี้เราก็ได้เข้าไปข้างในกันนะครับ ไปบรรยากาศ private สุดๆข้างใน
ว่า ตอนนี้อากาศดีอยู่แต่พอตอนกลางวันมันจะร้อน
อากาศดี ฝนทิ้งช่วงกรมอุตุบอกว่าตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่11เนี่ยครับ อากาศดีโอ้
สักพักเดียวเข้าไป9 โมงฝนตกหนัก
ตัดยาวโอ้ยสวย
โอ้โหเวลามันขึ้นสมบูรณ์แล้วสวยนะถนนดูดิ
เนี่ยมันเนี่ยบรรยากาศธรรมชาติสุดๆครับบ่อลุงหมอ100 ไร่นะครับผม มีทัศนียภาพโอ้ยบ่อ
โอ้น้ำขึ้นสูงตึบเลย
ปลา โอ้ยดูต้นไม้มันสวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
กล้วยมัน
กล้วยยังสวยเลย
ไม่มีใครเข้ามาไงเพราะว่า ฝนมันตกทีนี้กล้วยมันก็เลยสวยมันมีความอิสระนะ ดูอ่ะโอ้โห เดี๋ยวรูดไปก่อน
จะมีกล้วยลงไปหลังกระบะสักอันหนึ่งคอยดูดิ
ไอ้ ลุงเขายินดีให้ออกหนึ่งหวีไว้จัดมา20 บาทเลยลุงโอ้จัดมาเลย ขอเอาไป มาถึงจุดหมายแล้วนะครับบ่อลุงหมอ100 ไร่นะครับปลาธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะฮะ เรามีหมายของเรา เราต้องเดินไปอีกครับ
ฮะ หรือว่าเราจะเอามุมนี้เลยไหมล่ะ
มันไม่มีที่นั่ง มีที่นั่ง ก็คนละสองรอบ ทุลักทุเลครับไปแล้วเฮ้ยแฉะ รถเข้าไปไม่ได้ครับ แฉะ ไปด้วยกัน มาหาปลามาลำบากครับ ชีวิต <laughs> จะมาหาปลาก็ลำบากกันครับ ดูครับ คนข้างหน้าครับบริภู พรุงพรัง <laughs> อยากมันมือก็ต้องไปหาที่หมายดีๆ หนัก ตรงนี้แหละ ไปแล้วครับไม่มีที่ลง <laughs> น้ำท่วมหมดเลย นั่งไม่ได้ครับรก ครับมาลงทางนี้ดีกว่า ไปแล้วครับไม่มีที่ลงเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ
น้ำขึ้นสูง
น้ำขึ้นสูงดูตัวใหญ่ขึ้นเลยเห็นปะ เนี่ยครับ ได้ตรงนี้นะครับ ตรงแหลมครับสวยไหมครับ ลุงหมอ100 ไร่อุ้ยปลาใหญ่ขึ้นครับอุ้ยดู โอ้ ครับดูอุ้ยเมื่อกี้ปลาใหญ่ขึ้นดูโอ้รอยมันขึ้นครับ เสร็จแน่วันนี้ ชัดเลยครับ ครับ
ยืนตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ไง
ตรงไหนเลือกเลยรถตรงไหนก็ได้นะ โอ้จัดเกินก่อนเลย เดี๋ยวนายจะดักกุ้ง ให้เซียนโอ๊ตจัดการก่อนนะครับ บ่อธรรมชาติ100 ไร่นะครับน้ำลึก10 เมตรนะครับ ไล่ตามลำดับ แล้วก็เอาเนี่ยเจาะลงไปในดินทำเป็นรูเวลาเราตั้งเก้าอี้นั่ง ให้ตัวเองนั่งสบาย
นี่เราเอาพาเหล็กมาลงนี่ไหม
ได้
โอ้เราไปนั่งกันได้เดี๋ยวดู
โอ๊ตไม่ ต้องหรอกนั่งข้างบนนี้แล้วพาเลทมันสโลปไป
อ๋อโอเคครับ
ไม่มีอะไรรองลำบากกว่าเราลำบากเดิมกว่าเดิม
ลองก่อนเดี๋ยวพี่
กันไหมครับ เดี๋ยวเรามาเอาเหยื่อธรรมชาติก่อนนะครับ มาดักกุ้งก่อนนะครับผมเหมือนเดิมครับ จากคลิปที่แล้วที่เคยลงนะครับ บ่อนี้ครับมันกินกุ้งครับสัดส่วนมากครับ แต่ถ้าใครมีเหยื่อดีๆก็ มาลองได้นะครับ ปลาบ่อนี้ อร่อยด้วยนะครับเป็นบ่อธรรมชาติ ทำพิธีกรรมก่อน โอเคครับได้แล้วนะฮะ ดักกุ้งก่อน
นั่งมุมไหน
การดักกุ้งนะครับถ้ามีตัวเยอะๆนะครับใช้เวลาแค่10 นาทีก็ได้แล้วนะครับ สูตรเด็ดเลยนะครับ
ไป หลายทุ่มเนี่ยใช่ไหม ได้ตัวไหมพี่ ครับ
รอชมครับ นี่ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ ลงเบ็ดมากับเสียนโอ๊ตเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเดิม คนหมานนะครับนี่คนหมาน กำลังทำพิธีกรรมอ้อยเหยื่อ มาเรามาเริ่มกันเลย หนึ่งทุ่นไหมครับ เฮ้ยมีอาการวะลม นึกว่ามีอาการ ลมหน่อย <laughs> ลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเหมือนถอนนะครับดูเหมือนถอน มันถอนเลย มันแก้เมื่อวานเยอะมันเลยถอนวันนี้ พุทธายัง
หาแล้วครับ ไม่เหลือ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่ใช่ใครก็อยู่
เนี่ย
อ๋ออันนั้นเก่าอันใหม่อยู่ในเลือดเห็นปะ
เก่ากว่าก็ได้นะ
อ๋อแล้วแต่
ให้หมดไปเลยนะ
ของดี
อันนี้เก็บไว้อันไหนครับน้าจวบถ้าเปิดแล้วอะ
เปิดแล้วก็
เก็บที่เดิม
ที่เดิมแต่ว่ามัดปากให้ดีนะ
โอเคครับ
ใช้รอบต่อรอบ
ครับ
ไม่อยากให้มันคาว เอาถุง มีซ้อนอีกรอบ
ลองวาง
สวัสดีครับพบกับผมครับช่องปลาจวบครับวันนี้มาตกปลา บ่อลุงหมอ100 ไร่นะครับผมเป็นบ่อธรรมชาตินะครับปลาเยอะแยะเลยครับ ความลึกประมาณ10 เมตรนะครับตามลำดับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู การตกปลาของผมครับวันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ หลังจาก หยุดยิงนะฮะ ได้มีเวลามาตกปลาครับเดี๋ยวเรามาเซ่นไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับด้วยน้ำแดงนะครับผม นะครับ น้ำแดงครับ มาดูกันครับ นี่จะทางตัวป่าตัวเขา นี่แดง น้ำแดงที่ไหว้นะครับลูกบตกปลาลูกตกปลาตัวอย่างกลับบ้านตัวเล็กไม่เอาครับกลางเยอะครับ ขอให้คนบางหมานเจ้าคัดปลอดภัยสาธุสวะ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 อีตาสา มาเริ่มกันครับ นั่น โอนให้ยาย 3,000แล้วแต่มัน ช็อตอยู่ เอาไว้กลางเดือนแล้วนะโอ้ไม่เป็นไรปอ ไม่เป็นไรดีมาก กิจกรรมอยู่ โอนให้ยาย ใส่เลือดยาย ใส่ มองไปก็เหมือนถึงพื้นไง
ให้เขาใส่เลือดเลยนะครับน้าจวบวันเนี้ย
ฮะ ผสมแบ่ง
หรือว่าแบ่ง
ลงมาจะได้กลิ่น เดี๋ยวเขาจะตำหนิเอาอยากให้เขาเสียความรู้สึก แบบใช้รำแบบสูตรน้ำนี่แหละคือโอเคแล้ว ปลาก็เข้าดีจะตาย บีบแน่นๆนะ
เนี่ย
ยัง record เมื่อกี้ อู้ยังไม่ record ครับเมื่อกี้ลืม record
โอ้เลยครับ
ลืม record ครับเนี่ยตัวแรกครับใหญ่ไหมครับผม ดู
โอ
ท่านผู้ชม
้
เนี่ยฝ่ามือผมดูอ่ะโอ้เนี่ยประมาณ3 ตัวโลเนาะ
ใช่ครับอันเนี้ย3 ตัวโลอันเนี้ย
โอ้ ใหญ่ครับผมตัวแรกเลย โอ้ดูตัวโอ้ โอ้เอาออก <laughs> มันเกาะ
ครับ
เอานี่ เอานั้น ไอ้ช่าง
ครับเดี๋ยวนะจบมันตึงแล้วหย่อนนะเนี่ย ตรงนี้นะ
นี่น่าที่นี่
มันไม่ว่า
เอาแล้วก็ ปล่อยนี่สิ
เฮ้ยมันตึงแล้วหย่อนเดี๋ยว มันไม่ยาก
มันเข้าตัว นายเห็นตัวมันอยู่ โอ๊ตนายเห็นตัวมัน
ไอ้เนี่ยเหรอ
เออนี่มันมาอย่างนี้ นายเห็นตัวมันมานี่เห็นปะ
โอ้เห็นอยู่ครับ เมื่อกี้เป็นงงเลยแต่มันดึงไม่ดึง
เอ๊ะนายเห็นตัวมันเข้าตัว ดูเข้าดูเข้า โอ้ย ครับเจอตัวใหญ่เข้า เห็นไหม
โอ้แล้วตัวมันเริ่มเข้าตัวจริงด้วย
นั่นแหละเข้าตัว ก็นายเห็นหัวมันเลยเมื่อกี้
ตีอยู่อย่างนี้ได้เลยเนาะ
ฮะ ใช่ก็เอาที่เดิมแหละเดี๋ยวมันจะลากออกลากซ้ายเขาดู
ครับ
แต่นี่จังหวะมันเข้าตัวนะพูดไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
เอาเห็นไหม คนมีประสบการณ์ ถ้าเข้าตัวก็เห็นน้าหัวเราะแฮ่เห็นไหม
ยิงเฉยเลย
เออเอาไหมเอาไหม
โอ้เห็นแล้วกระตาแต่โอ๊ตนึกว่ามันไอ้นี่ไง
เดี๋ยวสักพักมันจะลงไปซ้าย เออไว้ปล่อย รุดซ้ายออกก่อนเพราะน้ำมันลึก
ต้องส่งชิ้นไปกระต๊อบเลยบอกกระต๊อบแต่กระต๊อบมันเกินว่าเดี๋ยวมันลำบาก
ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวรอก อะไรที่เบ็ด เห็นเลยหัวเลยนี่ เห็นมันคาบเหยื่อมานี่เลย
โอ้โหเห็นแล้วสีขาวฮะ
เออเหยื่อคาบมาเลยเห็นปะ
ครับ
โอ้ยมันแล้วคนนี้
โอ้ยวันนี้มัน
วันนี้เปิดสวยครับผม เปิดสวยมากเลย ปลานิลสวยๆเลยครับอ้วนด้วยครับ
เดี๋ยวนะจวบได้ผลปุ๊บเดียวเข้าเลย
ไอ้ตัวไอ้คนนี้เมื่อกี้แหละที่มันขึ้นมาก่อนพวกไอ้ฟองอะโอ๊ต
ที่บอกว่าฟองมาแล้วครับ
เออนี่แหละมั้ง ลำฝูงเข้า ดูเรานั่งกระห่างกันเกิน นี่ร่ม เราเอาไปปลายนี่ร่มอร่อยอยู่มันบาง เรามานั่งขอบ
ก็อย่างเงี้ยมันไม่ไม้ไหนจะห่างๆกันมันจะได้ไม่ติดไง
ติดกัน
มันหยุดยากนะอีกเนี่ย
นี่มันไปสาย ออกมาแล้วครับ ติดสาย เอาเปรียบด้วยนี่ ไปเลยไปเลยไปยาวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ๋อ ปลาอะไร
ถ้าจะเป็นช่อนนะหยุดแล้วอะ
หยุดแล้วไม่เป็นไร รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวมันก็ไปอีกไปทางไหนซ้ายหรือขวา
เมื่อกี้มันตึงแล้วผมก็กระโดดเลยก็หยุดแล้ว
อาคายหรือเปล่า
คลายแล้วแน่เลยเนาะ
ไม่ใช่ช่อนมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวปล่อยก่อน ออกเร็วไหม
เร็วครับ
ไอ้ตัวเดิมแหละ ไม่เป็นไร
หยุดแล้วนะจบผมว่าหลุดแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเราลองยกเฉยๆยกขึ้นยกขึ้น เปิดลอกเลยว่ายกขึ้น แล้วก็ปล่อยไว้
แล้ว เอาขึ้นมาดูก่อนไหม
แล้วก็กระตุกดูกระตุกนิดนึง ติดไหมน่าจะติดวะ โอ้ยมันปล่อย
ปล่อย
แสดงว่าสะดุดอะไรสักอย่าง สะดุดอะไรสักอย่างต้องเช็คดูดีๆก่อนนะ
ครับ
ว่าเอ็นเรามัน มีปมอะไรหรือเปล่า สองรอบแล้วโอ๊ต
เออ
เวลาเราวัด มันไม่ลง โอ้ รู้แล้วนะสาเหตุต่อไปก็ตุกกับตุกเดี๋ยวก็ได้ตัว มี
ไม่ได้หรอก นี่ยังคนมาเข้ามา
ใช่
จริงๆแล้วมาก่อนนะ
ตามนี้ ดู
เข้าบ้างไหมพี่
ยัง
ยังไม่ได้เลยพี่ไม่เข้าเลย
อุ้ยปลาอะไร
เนี่ย
มาเลย
เฮ้ยมันขึ้นอยู่นะแต่ไม่กินไม่รู้ปลา
ปลาฉลาด
ชะโดแน่เลย
เออ
เดินมาตามกิ่ง
เดี๋ยวขอลองตีหน่อย
เอาเลย
เอาเลยครับเอาออกด้วย อยากให้มันออกมันจะมากัดปลาเล็ก วันนั้นมันกัดปลานิลผมตกสปิวมันขาดไปครึ่งท่อนเลย
ตรงนี้นะพี่
ครับชะโดมันกัด
วันไหนหรือว่าวันนี้
โอ้หลายวันแล้วอาทิตย์ก่อนนู่นนะ คนละครึ่งครับ
เขาบอกว่าให้ถ้าตีชะโดให้มาเลาะๆตามชาย
โอ้
ใช่แล้วผมตีสปิวไง แล้วทีนี้สปิวผมมันไปโดนปลานิล ทีนี้มันดิ้น
ครับ
ชะโดมันวิ่งมางับ คนละครึ่ง
น้าบอกก็เงียบกิ๊บเลย
ครับ
คนเยอะไหมครับ
ก็น่า แค่เฉพาะที่เห็นนะพี่
อ๋อ
กลุ่มเดียวกัน
อ๋อครับ ผมมาแต่เช้าไง แต่ไม่รู้ว่าใครมาบ้าง เดี๋ยวได้เบ็ดไหมได้เจอ
มันถึงค่ายแหละแต่ถึงค่ายของใครอุ้ยโอ้ร้อนร้อนแล้ว
ตอนแล้วใช่ไหม มันอยู่ไกลเลยเพราะร่มมันนิดเดียวเอง
เคยได้ตัวใหญ่ๆไหมพี่ปลานิล
เคยมีแต่3-4 นิ้ว
ก็ใหญ่สุดก็3-4 นิ้วอะพี่
จบแล้วพี่ไม่ได้เอามา
แล้วจบว่าหลุดแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ยติดอยู่นะ
ไหนอย่าจิตตกสิ ห้องน้ำ
ติดอยู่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 
ยัง
เนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
มีสวิงเอ้ยเนี่ยอันนี้ไง
ดูครับ
ตกปลาต้องมีสติสิ
เนี่ยนะอันนี้ไง
เออ
เดี๋ยวผมลงไปดักให้ ยุงไหนปลายุงไหน
นี่ครับ
ไม่ใช่หลบนี้
อยู่ใต้
เอ๋แล้วกลัวรุดเดี๋ยวดิถ้าติด
ใช่เลยครับเพราะว่ามันเบ็ดตัวแค่นี้เอง
อย่างนั้น
ไม่เป็นไรทางน้ำไม่เอามาแล้ว
เดี๋ยวเอานี้ลงไปก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ครอบขึ้นมาเลย เดี๋ยวครอบห่างขึ้น
มา
อยู่
ยัง
ยังปล่อยไปให้มันเลยก่อน นี่มันอยู่นี่ ใจเย็นรังไว้ยังอ่อนๆนะอ่อนๆนะ ปล่อยอันนี้แก๊สๆหน่อย
ครับ
หลุดไปแล้ว
ยัง โอ๊ตปล่อยรอกให้แก๊สหน่อยนิดนึงแต่ยังรังอยู่
ครับ ครับ
หาไม่เจอ
ผมช่วยครับ จับ
โอ้โห
เปล่า โอ้ได้แล้วครับ
นี่ครับ
เฮ้ย
ตกใจครับผมตกใจ
เห็นไหมบอกต้องตั้งสติให้เราจะตกใจมัน
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ไม่ได้พี่นี่เผลอจะหลุดนะเนี่ย
เอาสวิงมาบ่อยไม่เคยได้กันเลยไม่เอามาเลย
ถ้าไม่ได้พี่เผลอจะหลุดนะเนี่ย
อะไรครับ
เป็นไงล่ะสมใจโอ๊ตแล้วครับ
โอ้
จับดีๆก็ได้ไม่เป็นไรมันอยู่บนบกแล้ว มันไม่นี่
โห
คือ
นี่นะครับ
สวยงามครับ
ไม่ผูกวันนี้ผมปล่อยเลยลุง
ลากผมลงไป แต่เมื่อกี้ผมว่าไม่รู้ว่าจะชะโรหรืออะไร
เดี๋ยวให้ สังเกตดูว่ามันขึ้นหางชูตบหรือ
มันไม่ชูนะมันเรียบมันแผลบมันแผลบ
บางทีมันมองไกลๆมองยากนะมันพัดด้วยนะ
ต้องใช้โดรน เขม็นกรม
อยากรู้ต้องส่งของอร่อยไปลุง
เดี๋ยว
อะไรอร่อยเดี๋ยวมันบอกเอง
ข้างหน้าบอกลุงไม่มาปลาไม่มาเอาลุงมาก็เลยนั่งเรียกก็อยู่นั่นน่ะ
ใช่ เดี๋ยวพอลุงมาเดี๋ยวผมก็ได้ปลาอยู่แล้วเนี่ย
นะ
ไม่ย้ายหมาย
เขา คนนั้นลงใต้ ไม่ได้
ตอนแรกจะไปต้นไผ่น้ำมัน